กดเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่องแวนการ์ด Family วันนี้พบกับแบงค์แล้วก็หยก วันนี้เราจะมาเล่นแคน แคนอะไรวะ
เนโอกับรอยัลครับ
เดโอกับรอเจ็ด
รอยัลนี่เป็นของสปอนเซอร์รายใหญ่ <laughs> ใช่ปะ อ้าวใช่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> คุณเต็มนั่นเองเขาไม่ได้มาฮะแต่เด็กเขามา โอเคมาเริ่มกันเลย
มาแต่แคน
Stand up แวนการ์ด เชิญจั่ว ไลท์ จั่ว หาแล้ว
เอาเทิร์นจั่ว ไล จั่ว ความสามารถคออันนี้ลงมา
พอโซยัง
คอโซ่หนึ่ง โจมตี
ปล่อยเลย
เช็ค ไป ฮิวไม่ได้
อยู่เช็คบัตเตอร์เบดวาร์
จบเทิร์น
จั่ว ไลท์สกิลลงสนามบัตหนึ่งหาปอนเกาจากกองหนึ่งใบมาคอลงเดีย คอ คิวปอนเกาบอกว่าเมื่อลงสนามเนาะถ้ามีลงแถวเดียวกับตัวอื่นอ่ะจะโซชาร์จหนึ่ง ลงหมาลอนโอเคตีเลยแปดพัน
แปดพันไฟเช็ค ขี พลังมือ
อันนี้บวกสามพันจากสกิลเพราะว่าถูกบูทด้วยเผ่าไฮบริดเป็นสองหนึ่งแหวน
ช่องจั่ว
เท่าไหร่
สามสามสาม
เท่าไหร่
ใช่ไม่เชื่อตามดิ
สองหนึ่งชี้ให้ไม่เข้าไม่เข้าผ่านแล้ว
จบเทิร์น เอาเทิร์น จั่ว ไป นี่สกิล ไม่ใช้
ใช้
ใช้ก็ได้ ขอหนึ่ง อืม ตี
งั้นปล่อย
เช็ค เฮ้ย
ไม่มีจบยัง
จบเทิร์น
ตัวหนึ่ง ไลท์คิงอาเฟกฟอร์สสกิลแวนบัตหนึ่งคอบัตเตอร์เบดจากกองหนึ่งใบ คอลงเดียว เออ บวกห้าพัน skill van บอกว่าถ้ามีบัตเตอร์เบดในช่อง rear ตัวมันจะบวกหมื่น ตีเลย
เท่าไหร่
เอ็นยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด van
สามเอ็ด สามสาม สี่
โอเคมิดไม่เข้าแล้ว ดอพลังข้าง จวน เป็นสิบแปดยี่แปดสามแปดสี่สาม
ปล่อย ไม่มี
ผ่านแล้ว
เอาเธอ ตัว อ๋อเอ้ยไรเกียร์สาม สามารถมัน ลงสนามแล้วก็ขอหัวขึ้น
ใช่ถ้าลงแวนได้อีกใบหนึ่ง ถ้าลงแวนได้อีกใบนึง
โอเคลืม ก็ขอตัวนี้
โอเคโอ้โห
แล้วก็ความสามารถมันเอาตัวนี้ไปนี่ จะรับหมื่นหนึ่ง
จวนหนึ่ง
แล้วก็โจมตี
เอาปล่อย ไม่มี
แล้วก็ตัวนี้จะกลับไปตรงนี้ไม่กลับไปทิ้ง
แล้วก็กระโดดมาสองใบ ตัวแตก ปล่อย
เช็ค
ฮิวโหฮิวเยอะแยะ
ดูได้
เขาฮิวทุกตาเลยครับ <laughs> ฮิวทุกตา
เช็ค
โอ้โหเออฮิวไม่ได้แล้ว
คิว ดูไม่ได้
ให้ใครพลังสองหมื่น
นี่ดิ ก็คิวสองใบติดแล้วนะ ไปเปล่า
ก็ปล่อยเลย เดี๋ยวจบยัง
จบแล้ว เรามีกระดวงเล่น
ไลท์โซเซฟฟอร์ส คิดก่อนรีบเหรอ
ยังไม่ได้พูดเลยนี่
ลง skill คนนี้ลงมาตัวชาร์จ มี soul กี่ใบละ skill van ถอด soul ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า นะ ทุกตัวบวกหมื่นห้าเท่ากับแถวนึงจะบวกสามหมื่นไปดิ เปิดท่าใหญ่ได้เบ่งกล้ามได้มาดิ นะ van ตีก่อนเลย ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดห้าหมื่นหนึ่ง van
ปล่อย
หนึ่ง สองคีคี van พลังบัตเบด เคสองสองคี เอาดิทำไมอ่ะ
ไม่มี
สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สามห้าหมื่นสามครับเคศูนย์ตีห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
อย่า
เดี๋ยว อันนั้นนะ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดห้าเอ็ดหกเอ็ดเจ็ดหมื่นเอ็ดเจ็ดหมื่นหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้ห้าสาม
หกหมื่น
นี่แหละ ฮะ
หกหมื่น
โอเคเนี่ยนะ เจ็ดหมื่นหนึ่ง
ปล่อยอันนี้
เออจบแล้ว
ปุ้ง
เธอหน้าโดนแน่เธอหน้าแพ้แน่
เข้าเทิร์น จัว
อืม
อืม อันนี้ ความสามารถว่ามันลงสนามตัวหนึ่งจั่วหนึ่ง
แถวนี้จะบวกห้าพันสองตัวนี้บวกห้าพันเท่ากับหมื่นหนึ่งหมดเลย จบแค่นั้นนะ
จำได้เลย
เท่าไหร่
โคตรน้อย พันเอ้ย
สิบแปด
อืม
สามสาม สองใบเข้า
เฮ้ย หนึ่งใบก็ไม่เข้าแล้วเฮ้ยดวงไม่มาแล้วทุกคน
จบแล้ว
ยังไม่จบ สองหมื่นเอง
สองหมื่น อ่ะ สองแปด
สองห้า
พี จี เออ
จบเทิร์น
final turn จบแพ้แล้ว พอเราจะได้เป็นนี่ไงล่ะ ฟอร์ส skill ลงสนามบัสหนึ่ง ถอด soul ทิ้งทั้งหมดเหลือไว้ใบเดียวอะไรก็ได้ แล้วความสามารถไม่โจมตีโจมตีใส่ unit ทั้งหมดของคู่แข่ง ตีทั้งสนามนั่นเอง คนที่ออกไป นี่ไงล่ะ ตีเลย ตียี่สิบสี่ตีทั้งสนาม
ยี่สาม
ยี่สิบแปด
อืม สามหมื่น
สามแปด
สี่
ยี่สิบสี่สามสี่สองใบ เช็ค พลังคนนี้ คีย์ให้คนนี้อันนี้คีย์นะ ไอ้ skill ไม่ตีเสร็จเอามือสองใบยัด soul
เนี่ย
ตายหมด retire ตัวมัน เอา Blaster Blade จาก soul หนึ่งใบมา ride เป็น van ยังไงล่ะ ว้าฮ่าฮ่า อันนั้น skill ของคนนี้บอกว่า Blaster Blade ที่อยู่แถวเดียวกับมันจะบวกห้าพัน skill ตัวนี้บอกว่าถ้ามี rear guard สี่ใบขึ้นไปตัวมันจะบวกหนึ่งคิ อ่ะตีเลย
ใช่
สิบแปดยี่แปดสามแปด สี่สามสองคิ
อืมไม่
ใช้งานสองคีนะ ใบเดียวขอเกียร์สองนะ
อืม
ตายแล้ว <laughs> ไม่ติดด้วยก็จบไปแล้วนะครับผม เนโอเจอกับรอยัลนะครับก็ขอบคุณคุณเต็มนะครับที่ให้ยืม โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะกิ้งกิ้งคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันเลยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย